ต้อยละปลา โอ้โหใส่โค้ง เอาโดนเฉยเลยอุ้ยอุ้ยครับ นี่ครับปลาป่านะฮะ ไม่ไผ่ฮะเต็มปากฮะ โฉบแล้วเมื่อกี้นี่โอ้โห ดูฮะ เป็นพวงนะฮะ เนี่ยเนื้อจะเป็นสีออกแดงๆนี่ครับนี่ยังไม่สุกนะฮะนี่ ยังมีรสชาติออกฝาดๆเปรี้ยวๆนะฮะ หวานๆนิดๆพี่ๆน้าๆเพื่อนๆน้องๆนักตกที่รักในการตกปลานะฮะ วันนี้เจอกับห้า Fishing Freely เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาลุยป่านะครับ ก็เมื่อวานไปก่อนก็ไปเล่นเขื่อนมาฮะเบื่อละ อยากพาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างฮะมาเจอป่าแบบนี้นะฮะ ดูสภาพไม้กันก่อนครับ มีแต่เสียงนกเสียงน้ำนะฮะ ไม่มีเสียงรถให้มารบกวนเลยนะฮะ เงียบดีไหมครับ เวลาผมเข้ามาในป่าผมรู้สึกแบบ มันสงบดีนะ ก็ หมายก็ มันก็ไม่ได้ไกลตลาดเท่าไหร่นะก็ห่างจากตลาดตัวเมืองมาประมาณสักสิบกว่าโลนะครับสองสิบสามโลนะ ก็ work อยู่นะฮะหมาย เดี๋ยวไปดูว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ มืดไหมฮะ เหมือนกลางคืนเลย อยู่ในป่านานๆเนี่ยฮะสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ขาวเลยนะจะบอกให้ไม่ต้องทาแป้งเลยนะ ไม่ต้องอาบแต่น้ำเปล่านะขาวเลยแหละครับ ต้นหวาย นี่ฮะโอ้โหตัวนี้กำลังเป็นลูกเลย มีแต่ผลไม้ป่านะดูต้นไม้ฮะ สามเสาไฟต่อกันเนี่ยได้เท่าต้นนี้ไหมเนี่ยต้นยางนะครับ เดี๋ยวไป ดูหมายกันนะครับ เดินเล่นๆไปก่อนนะฮะ อืมผ่านไล่ใครก็เหมือนเดิมนะฮะขออนุญาตเขาด้วยนะครับ เขาจะได้ไม่หวงนะฮะ ขออนุญาตไปตกปลาหน่อยนะครับแค่นั้นเองฮะ นี่ต้นสุรามีฤทธิ์แน่เลยฮะต้นนี้นี่ครับสุรามีฤทธิ์นะฮะต้นเบลเลอร์เลย นี่ลองเล่าได้นะดูสภาพใบลักษณะใบฮะนี่ฮะ แต่ไม่เกี่ยวกับเหยื่อตกปลานะ อันนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพคนนะครับ ยานะครับนี่ฮะสภาพไม้ เจอน้ำนะครับ เดินเที่ยวไปก่อนฮะยังไปหาที่ตกที่มันเป็นน้ำตกน้ำตกไม่ได้นะฮะ เป็นหน้ารหัสนะ ว้าว ลมเย็นดีจังไงตรงนี้ นั่งสักพักก่อนนะขอพักก่อนครับ ยังไม่ถึงหมายเลยฮะ ลำบากดีไหมครับ สำหรับผมชิวๆนะผม นะฮะ พี่แดงเหมือนเดิมครับ สภาพลุยเขื่อนมานี่ยับเลยนะฮะเห็นไหมครับ ดูจะโดนปลาไหมนะฮะหาที่ยืน แป๊บนึงฮะ ไม่รู้มันจะกินอะไรนะครับ จริงก็อยากจะใช้ อ่าเพนซิลเคาะนะฮะเวลาปลามันกัดมันเร้าใจดีนะ นี่นะฮะ มีตัวหรือเปล่านะครับ ไม้แรกไปแล้ว อยู่ใต้ตอนี่แหละปลา โอ้โหใส่โค้ง เอาโดนเฉยเลยอุ้ยอุ้ยไม้สองโดนครับมีไซส์ครับ โอ้โหมองไม่เห็นเหยื่อลงเลยมั้งนะผมว่า ปลาป่านะฮะ ไม้สองเอาเลยฮะ ไม่ทันไรเลย อุ้ยกระสูบขีดครับ นี่ครับปลาป่านะฮะ ปลาปลากระสูบป่านะฮะอุ้ยหลุด ไปเลยครับ เกาะเครือไม้นี่เองโอ้โห เลยไม่เห็นตัวเลย โอ้ เสียดายฮะไม่เห็นตัว เดี๋ยวดูกันใหม่เขาจะมีตัวอีกไหมฮะน่าจะตื่นแล้วล่ะ อืมผมน่าจะเดินลงไปเนาะเมื่อกี้นี้ เห็นไหมตรงนี้มันเป็นไอ้ขดๆนะ กลัวจะเป็นบุ้งนะ กลัวจะเป็นหนอน คันนะฮะ โหตีลงไปกินเลยฮะ เอาใหม่ครับ น่าจะเข็ดได้พักหนึ่งฮะ โอ้ยเสียทรงเลยเหยื่อ จะเอาอีกไหมให้ดู โถเอ้ยปล่อยปลาตัวแรก ชอบลุยๆก็อย่างผมนะฮะ ไม่ชอบอะไรง่ายๆฮะชอบแบบลำบากนิดๆนะฮะ มันได้สุขภาพด้วยนะฮะ ตกปลายามเย็นนะฮะมันก็เหมือนเราขี่จักรยานทุกวันนะฮะวิ่งออกกำลังกายนะ วันไหนมันไม่ได้ออกมันก็จะหงุดหงิดนะครับ หลายคนเป็นแบบผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผีเสื้อใหญ่ตัวนี้ สวยฮะตัวนี้ตามไปดู ดูนะ นะสวยไหมครับ ขอถ่ายหน่อยนะ เสื้อสวยฮะ นะ พญาผีเสื้อตัวนี้ ดูไซส์โอ้ใหญ่ปีกฮะ ไม่ดูขนาดนะฮะว่ามัน หูบไปแล้ว ว่าจะเทียบขนาดซะหน่อย เล่นตัวแล้วเกินไม่ให้ดูเลย <laughs> เขาสวยเนาะเขาเรียกได้ ออกลูกดกกันเชียว แต่ยังไม่สุกละมั้งเนี่ย อุ้ยคันเบ็ดเดี๋ยวหาที่วางก่อน นี่นะลูกหวายครับ นี่ฮะ อันไหนที่มันแดงๆแล้วรับประทานได้นะครับ กินกับพริกเกลืออร่อยมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนี้พวงเล็กนะฮะ เป็นพวงเลยครับเห็นไหมครับ โอ้โห ดูฮะ เป็นพวงนะฮะ เนี่ยเนื้อจะเป็นสีออกแดงๆนี่ครับนี่ยังไม่สุกนะฮะนี่ ยังมีรสชาติออกฝาดๆเปรี้ยวๆนะฮะ หวานๆนิดๆอือหือ ยังฝาดอยู่อะ หาลูกสุกหน่อย คนนี้น่าจะยังไม่สุกนะฮะ โอ้แต่บอกตรงฮะดกดกมากฮะนู่นยาวเลยฮะ เห็นไหมฮะลูกเต็มเลยฮะ โอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกินฮะ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนฮะเก็บไป รับประทานนะ อร่อย มีวิตามินด้วยนะรสชาติจะออกเหมือนกล้วยนะกล้วยกล้วยดิบอะ แต่มันจะมีความเปรี้ยวความฝาดนิดนึงเดี๋ยวดูลูกลูกนี้ นะดูเนื้อนะครับ นี่นะฮะ ก็สีก็น่าจะหวานนะแต่มันไม่หวานนะ อือหือ ต้องรอสักพักหนึ่งฮะโอเคเดี๋ยวไปลุยปลาดีกว่าครับ รู้สึกว่ามันจะฝาดเหลือเกิน เดี๋ยวจะหิวน้ำเอานะ โอ้มีลูกตาวเลยนะฮะ เนี่ยตาวป่านะฮะ เข้ามาในป่าแล้วก็เนาะ อยากได้อะไรก็หยิบเอาเลยฮะอย่าไปทักอย่าไปท้วงนะครับผม เป็นเคล็ดนะฮะ หรือเปล่านะผมก็ไม่ใช่คน ป่าเท่าไหร่นะฮะแต่ก็พอรู้เรื่องป่าเล็กๆน้อยๆฮะ เดี๋ยวไปดูหมายกันดีกว่าครับผม ว่าจะไม่มาเล่นหมายเดิมนะฮะพอดีฝนมันมาครับเลยต้องออกจากป่ามาก่อน มาลองดูฮะ ไอ้ไผ่ไม่เคยมาหมายนี่ลองดูจะโดนหรือเปล่านะ ไม่ได้ปลากินก่อนเลย เอาไม้ไผ่ฮะเต็มปากแล้วฮะ โฉบแล้วเมื่อกี้นี่ตกไปทีนึงฮะทีแทงใต้ตอโดนนะฮะ ไซส์ก็สามนิ้วนะสามนิ้วยาวก็ประมาณคืบหนึ่งครับ ดูครับ รอดแห้วนะครับวันนี้ ดูสภาพฝนด้วยครับพอดีก็ต้องหนีออกมาครับ พอดีหมายมันผ่านกับหมายปลาช่อนพอดีก็เลยแวะเข้ามาสักหน่อย